สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอหุ้นไทยเที่ยงนะครับหุ้นไทยเที่ยงของวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับวันนี้วันอังคารนะครับสีชมพูสีชมพูสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับ ขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง เท่านั้นนะครับอืมครับขอบคุณมากๆครับอาจดไปนะครับวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับหุ้นไทยเที่ยงนะหุ้นไทยเที่ยงนะครับ เจ็ดกับแปดนะครับเจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สามไปกลับด้วยนะแปด เก้า แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สามนะครับส่วนชุดวินนะครับเจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะครับอืมประมาณนี้นะครับ อ่าครับ จดเลยครับจดเลย เดี๋ยวหวีผมก่อนนะยังไม่ได้หวีผมเลยตั้งแต่เช้าเลย จัดข้างนี้ หวีไม่ถูกทาง อ๋อ ยังหลงหลงหลงลืมลืมอยู่ โอ้ไม่ใช่มาทางนี้ อ่ามันลืมขออภัยด้วย <laughs> หวีไม่ถูกทางเลย พอมาส่องกระจกแล้วดูดูหวีผิดทาง อ่าครับจดไปนะครับจดไปนะไม่ต้องมาสนใจนะ <laughs> อ่าครับ ครับโอเคนะครับโอเคเนาะครับตามนี้แล้วกันนะครับโชคดีโชคดีครับสำหรับวันนี้พบกันใหม่รอบบ่ายนะครับโชคดีครับสวัสดีครับ